หนิงเมิ่งเหยาบทที่319มาที่นี่เพื่อเหยาเหยา เซียวชวี่เฟิงเรียกตัวเฉียวเทียนช่างให้เข้ามาที่วังหลวงโดยด่วน ในตอนแรกชายหนุ่มรู้สึกตกตะลึง ก่อนจะหัวเราะออกมาในไม่ช้า ช่างเป็นความคิดที่ดีจริงดีจริง แต่ชวี่เฟิงท่านไม่สังเกตหรือว่าหนานกงเยี่ยนมาที่นี่พร้อมกับพาคนสนิทของเขามาด้วยเท่านั้น นั่นน่ะสิ เซียวชวี่เฟิงผงกศีรษะพลางรู้สึกสับสนเล็กน้อย เฉียวเทียนช่างยกริมฝีปากขึ้นเป็นรอยยิ้ม ไม่ต้องกังวลหรอกเขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อปองร้ายพวกเรา หนำซ้ำเขายังช่วยให้พวกเราได้สิ่งที่ต้องการอีกด้วย หลังจากได้ยินคำพูดของชายหนุ่มเซียวชวี่เฟิงยิ่งรู้สึกฉงนใจกว่าเก่า ก่อนจะมองอีกฝ่ายอย่างสับสน เจ้าหมายความว่าอย่างไรเขามาจากเมืองหลิงนะแล้วจะมาช่วยเมืองเซียวทำไมกัน เมื่อถึงเวลาท่านจะรู้เองหากบอกท่านตอนนี้คงไม่ดีนัก เฉียวเทียนช่างส่ายศีรษะและไม่ยอมบอกผู้เป็นฮ่องเต้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างหนานกงเยี่ยนกับหนิงเมิ่งเหยา มิใช่เพราะเขาไม่เชื่อมั่นเซียวชวี่เฟิง แต่เพราะเรื่องนี้มันน่าเหลือเชื่อเกินไปต่างหาก เมื่อเซียวชวี่เฟิงเห็นว่าเฉียวเทียนช่างไม่อยากอธิบาย เขาจึงทำได้เพียงพยักหน้ายอมรับ หวังว่ามันจะเป็นเช่นนั้น ชายหนุ่มผงกศีรษะหลังจากเจรจาเรื่องแผนการกับเซียวชวี่เฟิงเสร็จสิ้น เขาจึงบอกคำใบ้ให้ก่อนจะกลับ เขามาที่นี่เพราะเหยาเหยา เซียวชวี่เฟิงไม่อาจปะติดปะต่อเรื่องราวจากคำพูดของอีกฝ่ายได้ หลังจากที่เฉียวเทียนช่างออกจากวังหลวง ก็กลับไปยังจวนของแม่ทัพใหญ่ก่อนจะเห็นหนิงเมิ่งเหยานอนอาบแดดอยู่ด้านนอก เขาจึงเดินไปกอดหญิงสาวแนบอก เขาเรียกพบเจ้าทำไมหรือ หนิงเมิ่งเหยาลืมตาก่อนมองชายหนุ่มข้างๆ หนานกงเยี่ยนกำลังเดินทางมาเมืองนี้ และอีก7 วันเขาน่าจะมาถึง เฉียวเทียนช่างบอกเรื่องนี้ให้นางรับรู้อย่างไม่ปิดบัง หญิงสาวอึ้งขณะมองชายหนุ่มก่อนจะนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง เมื่อไม่นานมานี้ร่างกายของหนิงเมิ่งเหยาเริ่มฟื้นตัวขึ้นอย่างมาก แต่นางมิได้คาดคิดเลยว่าชายหนุ่มจะนำข่าวดังกล่าวกลับมาให้นาง เขามาที่นี่ทำไมกัน เมืองหลิงต้องการให้เขาเป็นผู้ดูแลเรื่องการเจรจาต่อรองในครั้งนี้ ฮ่องเต้อาจจะใช้เล่ห์เหลี่ยมบางอย่าง ในส่วนของเล่ห์เหลี่ยมนั้นเขาอาจจะบอกหนานกงเยี่ยนว่าหนิงเมิ่งเหยาคือลูกสาวของเขาก็เป็นได้ หญิงสาวขมวดคิ้ว เข้าใจแล้ว อย่างไรก็ดีเฉียวเทียนช่างกลับยิ้มและส่ายศีรษะ ข้าคิดว่าเขามิได้มาเพื่อการนั้นหรอก แต่มาเพื่อเจ้าต่างหาก เพื่อข้าทำไมเจ้าถึงพูดเช่นนั้น หนิงเมิ่งเหยารู้สึกฉงนใจไม่นานมานี้สมองของนางค่อนข้างพร่าเบลอและมึนงง ชายหนุ่มมองหญิงสาวอย่างงอดไม่ได้ ข้าไม่คิดว่าเขาที่เป็นถึงผู้สำเร็จราชการและมีอิทธิพลยิ่งใหญ่จะลืมเลือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ เขารับหน้าที่นี้เพียงเพราะต้องการจะมาเมืองเซียวอย่างสง่าผ่าเผยเท่านั้น เราค่อยคุยเรื่องนี้กันทีหลังเถอะ หลังจากนั้นครู่หนึ่งหนิงเมิ่งเหยาจึงเอ่ยขึ้น เอาเถอะข้าจะอยู่กับเจ้าในตอนที่เจ้าพักผ่อนนะ ตกลง ในช่วงนี้หญิงสาวนอนหลับมากขึ้นเรื่อยๆและใช้เวลาส่วนใหญ่กับการนอนพัก ชิงซวงกล่าวว่าไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไร เพราะร่างกายของนางกำลังฟื้นตัว และการพักผ่อนมากๆจะทำให้สภาพร่างกายฟื้นตัวได้ดีขึ้น ดังนั้นเขาจึงรู้สึกสบายใจอย่างยิ่ง หลังจากหนานกงเยี่ยนเดินทางผ่านชายแดนของเมืองเซียว สายตาของเขาก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้น ตลอดระยะเวลาหลายปีเขาเพิ่งได้รับข่าวคราวต่างๆ และเมื่อไม่นานมานี้ก็เพิ่งได้รับการยืนยันข่าวหลังจากนั้นเขาก็คิดหาวิธีที่จะเข้าสู่เมืองเซียวอย่างสง่าผ่าเผยมาโดยตลอด ใครจะรู้ว่าโอกาสนั้นจะเข้ามาในเวลาที่เขากำลังต้องการพอดี เขาไม่รังเกียจที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ เพื่อให้หลิงฮ่องเต้ได้รับผลดั่งที่เขาต้องการ ทั้งนี้หนานกงเยี่ยนยังช่วยให้พวกเขาได้รับมากกว่าที่ต่อรองเอาไว้อีกด้วย หนานกงเยี่ยนกระตือรือร้นและอยากพบเจอกับหนิงเมิ่งเหยามากเสียจนมุ่งหน้าดินาทางโดยไม่ยอมหยุดพักระหว่างทาง เซียวชวี่เฟิงดูกลุ้มใจหลังรู้ข่าวว่าหนานกงเยี่ยนจะมาถึงเร็วกว่าที่คาดการไว้ แม้ว่าก่อนหน้านี้เฉียวเทียนช่างจะบอกว่าไม่ต้องกังวล แต่ทว่าเขาก็ยังคงครุ่นคิดถึงเหตุผลที่ทำให้หนานกงเยี่ยนมาที่นี่อยู่ดี เซียวฉีเทียนรู้ข่าวว่าหนานกงเยี่ยนจะมาถึงเพียง2 วันก่อนหน้าเท่านั้น เขาตบหน้าผากของตนก่อนจะอุทานอย่างแอค้นใจ บ้าเอ๋ยข้าลืมบอกเรื่องนี้กับเขา บทที่ 320 คนสูงศักดิ์เซียวฉีเทียนรีบลุกจากเตียงและวิ่งไปยังวังหลวงเพื่อปลุกเซียวชวี่เฟิงที่ยังหลับไหล โดยไม่สนใจว่าเวลานั้นจะเป็นช่วงกลางดึกแล้วก็ตาม เซียวชวี่เฟิงเพิ่งจะนอนหลับก็ต้องลุกมาจ้องมองเซียวฉีเทียนก่อนจะตำหนิ ไอ้น้องเวรเจ้าปลุกข้ากลางดึกเช่นนี้มีเรื่องเร่งด่วนอะไรกัน เซียวฉีเทียนหดคอก่อนจะพูดอย่างขลาดกลัว ท่านพี่ลืมไปเสียเถิด ท่านไปนอนต่อดีกว่านะข้าจะกลับก่อน หยุดตรงนั้นเลยบอกมาว่าเจ้ามาหาข้าทำไมกันแน่ เซียวชวี่เฟิงขบฟันกรอดขณะจ้องมองอีกฝ่าย เจ้าเวรนี่ปลุกเขาให้ตื่นแล้วคิดจะหนีไปดื้อๆเช่นนี้หรือ เซียวฉีเทียนกลืนน้ำลายอึกใหญ่ก่อนพูดขึ้นอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว ท่านพี่หลังจากข้าบอกไปแล้วท่านอย่าโกรธข้านะ หากเจ้ายังพูดพึมพำอยู่เช่นนี้ ข้าจะจับเจ้าโยนออกไปเสีย เซียวฉีเทียนหดคอและครุ่นคิดครู่หนึ่ง จนในที่สุดก็ยอมพูดขึ้น ท่านพี่ข้าลืมบอกเรื่องสำคัญบางอย่างกับท่าน เข้าประเด็นเถอะ เมิ่งเหยาคือน้องสาวของพวกเราไม่ใช่น้องสาวแท้ๆแต่เป็นลูกพี่ลูกน้องน่ะ ความโกรธของเซียวชวี่เฟิงดับลงในทันใด เขาหรี่ตามองอีกฝ่าย เจ้าหมายความว่าอย่างไร ข้ารู้เรื่องนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว เมิ่งเหยามีปานอยู่ตรงหลังใบหู ซึ่งคนในตระกูลเซียวของเราเท่านั้นจะมีได้ มันเหมือนกับของท่านและของข้าทุกประการเลย ข้าคิดจะบอกท่านวันนั้น แต่ข้าก็โดนขัดจังหวะเสียก่อนจนลืมไปเสียสนิท หากไม่ใช่เพราะข้ารับใช้บอกเขาว่าหนานกงเยี่ยนจะมาถึงในเร็ววันนี้ เขาคงลืมมันไปแล้ว เซียวชวี่เฟิงมองเขาอย่างตกตะลึง เจ้าพูดจริงหรือ จริงสิท่านพี่จำท่านป้าของพวกเราได้หรือไม่ ทันใดนั้นเซียวฉีเทียนก็พูดถึงองค์หญิงใหญ่ที่หายตัวไปกว่า10 ปี เซียวชวี่เฟิงผงกศีรษะ จำได้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้เล่า ข้าคิดว่าเมิ่งเหยาอาจจะเป็นลูกของนาง เซียวฉีเทียนมองผู้เป็นฮ่องเต้ ก่อนจะเอ่ยขึ้นอย่างจริงจัง เจ้ารู้ได้อย่างไร เซียวชวี่เฟิงหรี่ตามองน้องชายของตน สัญชาตญาณบอกว่าน้องของเขารู้บางสิ่งที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน ข้าเองก็รู้เรื่องนี้มาไม่นานนัก แต่ตอนที่ท่านป้าหายตัวไปจริงๆแล้วคือนางกำลังตั้งครรภ์อยู่ยิ่งกว่านั้นท่านจำได้หรือไม่ว่าตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง แม้ว่าช่วงนั้นพวกเขาจะยังเด็กแต่ทั้งสองไม่อาจลืมเหตุการณ์ครั้งนั้นได้ เซียวชวี่เฟิงหลับตาลงเพื่อระลึกถึงเรื่องราวในปีนั้น เสด็จพ่อต้องการให้ท่านป้าแต่งงานกับลูกชายของมหาบัณฑิต แต่นางปฏิเสธในตอนนั้นจู่ๆผู้สำเร็จราชการแห่งเมืองหลิงก็มาสู่ขอ แต่แทนที่ท่านป้าจะปฏิเสธนางกลับดูมีความสุขอย่างมาก เซียวชวี่เฟิงเอ่ยขณะระลึกความหลัง จากนั้นก็เบิกตากว้าง เจ้าหมายความว่าเมิ่งเหยาอาจจะเป็นลูกของท่านป้ากับผู้สำเร็จราชการแห่งเมืองหลิง นามว่าหนานกงเยี่ยนเช่นนั้นหรือ ในขณะนั้นท่านป้าของพวกเขาตั้งครรภ์และไม่ยอมบอกว่าใครคือพ่อของเด็ก ทำให้เสด็จพ่อคิดจะจับนางคลุมถุงชนกับคนอื่น แต่ทำไมท่านป้าจึงหายตัวไปและเหตุใดเมิ่งเหยาจึงเร่ร่อนอยู่ภายนอกเพียงลำพังเล่า เซียวชวี่เฟิงคิดได้ว่าเฉียวเทียนช่างรู้ข่าวว่าหนานกงเยี่ยนกำลังจะมา แล้วท่าทีของเขาก็เปลี่ยนไป เทียนช่างต้องรู้เรื่องบางอย่างแน่นอน วันพรุ่งนี้เราไปถามเขากัน เซียวฉีเทียนผงกศีรษะและเอ่ยขึ้นอย่างตรงไปตรงมา เซียวชวี่เฟิงพยักหน้า ตอนนี้กลับไปพักผ่อนได้แล้ว หลังจากเซียวฉีเทียนจากไปเขาจึงนั่งอยู่ในห้องทรงพระอักษรตามลำพัง เซียวชวี่เฟิงราวกับตกอยู่ในภวังค์ เขาไม่เคยคิดฝันเลยว่าตัวตนที่แท้จริงของนายหญิงแห่งธงเป่าใจ อย่างหนิงเมิ่งเหยานั้นจะเป็นคนสูงศักดิ์เช่นนี้นางเป็นถึงลูกสาวของผู้สำเร็จราชการแห่งเมืองหลิงและองค์หญิงใหญ่แห่งเมืองเซียว ไม่ว่านางจะอยู่ที่ใดแต่ยศถาบรรดาศักดิ์เช่นนี้ก็น่าตื่นตาตื่นใจอย่างยิ่ง ขณะนั้นเซียวชวี่เฟิงรู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่หนิงเมิ่งเหยาเป็นภรรยาของเฉียวเทียนช่าง และชายหนุ่มผู้นั้นก็เป็นน้องชายของพวกเขา เช้าวันรุ่งขึ้นเซียวชวี่เฟิงและเซียวฉีเทียนมุ่งหน้าไปยังจวนแม่ทัพใหญ่ เมื่อพวกเขามาถึงก็พบว่าคู่สามีภรรยากำลังทานอาหารเช้ากันอย่างหวานแหววจนเซียวฉีเทียนรู้สึกขุ่นเคือง พวกเจ้าอย่าทำให้คนโสดอย่างเราเราต้องรู้สึกหงุดหงิดทุกวันได้หรือไม่เล่า หากเจ้าอิจฉาก็หาใครสักคนสิ เฉียวเทียนช่างจ้องพวกเขากลับ หลังจากที่ทั้งสองทานอาหารเสร็จแล้ว เซียวชวี่เฟิงจึงเอ่ยถามออกมาตรงมาตรง เทียนช่างเมิ่งเหยาคือบุตรสาวของหนานกงเยี่ยนหรือ บทที่ 321 องค์หญิงใหญ่เซียวเฉิงหยา เฉียวเทียนช่างหรี่ตามองท่าทีกระวนกระวายใจของเซียวชวี่เฟิง ท่านรู้เรื่องนี้มาจากที่ใด เทียนช่างตอบข้ามาก่อนนะว่ามันจริงหรือไม่ เซียวชวี่เฟิงไม่มีเวลามาพูดคุยกับเฉียวเทียนช่างมากมาย เขาต้องการจะยืนยันข้อมูลบางอย่าง หนิงเมิ่งเหยามองเซียวชวี่เฟิง ทำไมท่านถึงอยากจะรู้นัก เซียวชวี่เฟิงมองหญิงสาวอย่างทำอะไรไม่ถูก และทำได้เพียงอธิบายให้พวกเขาฟัง เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับท่านป้าของพวกเรา หา หนิงเมิ่งเหยามองอีกฝ่ายอย่างไม่เข้าใจในคำพูดของเขา เซียวชวี่เฟิงมองหญิงสาวด้วยความรู้สึกซับซ้อน หากให้พูดตรงๆแล้วเขามิได้มองหน้านางแต่มองปานตรงหลังใบหูของนางต่างหาก สิ่งสำคัญที่สุดคือเพื่อตัวเจ้าเองนั่นแหละ เซียวชวี่เฟิงมองท่าทีหญิงสาวที่ทำเหมือนไม่อยากจะบอกพวกเขา หนิงเมิ่งเหยาขมวดคิ้วและรู้สึกสับสนกว่าเดิม เขาพยายามจะพูดอะไรกันแน่ ท่านหมายความว่าอย่างไร เฉียวเทียนช่างมองเซียวชวี่เฟิง พลางรู้สึกว่าสมองของตนกำลังสับสนไปหมด เซียวชวี่เฟิงมองคู่สามีภรรยาก่อนให้กลุ่มคนรอบข้างออกไปในห้องนี้จึงเหลือพวกเขาเพียง4คน เมื่อในห้องนั้นเหลือเพียงพวกเขา4คน เซียวชวี่เฟิงจึงเอ่ยขึ้น ข้าว่าเมิ่งเหยาคงอยากจะรู้เรื่องของปานนี้ใช่ไหม หนิงเมิ่งเหยามองอีกฝ่ายโดยไม่แสดงอารมณ์ใดๆ หากเจ้าเป็นผู้ชายและมีปานนี้อยู่บนตัว พวกเราคงจะไม่ประหลาดใจนัก เซียวชวี่เฟิงค่อยๆเอ่ยขึ้นขณะมองสายตาอันสุขุมของหญิงสาว นางขมวดคิ้วพลางรู้สึกว่าไม่อยากให้เขาพูดต่อ ราวกับว่าสิ่งต่างๆจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงหากเขาพูดจบ ท่านไม่จำเป็นต้องพูดต่อแล้ว ทันใดนั้นหนิงเมิ่งเหยาจึงพูดขัดจังหวะจนเขาไม่อาจพูดเรื่องที่คิดอยู่ในใจออกมา เซียวชวี่เฟิงตัวแข็งเกร็งเล็กน้อยขณะมองหญิงสาวอย่างขื่นขม แต่ในเมื่อนางไม่อยากจะได้ยินเขาจึงมิได้พูดอะไรต่อ หากเจ้าอยากรู้เรื่องนี้ก็สามารถถามข้าได้ทุกเมื่อแต่ตอนนี้ข้าอยากถามว่าหนานกงเยี่ยนคือท่านพ่อของเจ้าจริงๆหรือ เซียวชวี่เฟิงยอมประนีประนอมก่อนจะถามคำถามของตนเองขึ้นมา หนิงเมิ่งเหยาขมวดคิ้วเล็กน้อยขณะมองเขา มีโอกาสเป็นไปได้ 70-80 ส่วน หลังจากเซียวชวี่เฟิงได้ฟังคำตอบ ก็เงียบไปทันใด ถ้าเช่นนั้นก็จริงนะสิ ท่าน หมายความว่าเช่นไร เซียวชวี่เฟิงมองใบหน้าของหนิงเมิ่งเหยา ก่อนคิดขึ้นได้ว่านางดูละไม้คล้ายกับท่านป้าของตน ในปีที่ท่านป้าของพวกเราหายตัวไปนั้น นางและผู้สำเร็จราชการแห่งเมืองหลิงนามะว่าหนานกงเยี่ยนต่างมีสัมพันธ์อันดีต่อกัน และหลังจากนางหายตัวไปก็เกือบทำให้หนานกงเยี่ยนก่อสงครามทีเดียว เขาเล่าเรื่องเหตุการณ์ในอดีตให้หญิงสาวฟัง หนิงเมิ่งเหยารู้สึกสับสน เกิดเรื่องเช่นนั้นขึ้นได้อย่างไรกัน ในตอนนั้นท่านป้าของเราตั้งครรภ์แต่นางไม่ยอมบอกว่าใครคือพ่อของเด็ก จนสุดท้ายเสด็จพ่อก็บังคับให้นางแต่งงานกับคนอื่น ท่านป้าจึงคิดจะฆ่าตัวตายจนเกือบเสียชีวิต และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครรู้อีกเลยว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้าง เขารู้สึกว่าท่านป้าอาจจะยังมีชีวิตอยู่ มิเช่นนั้นหนิงเมิ่งเหยาคงจะไม่อยู่รอดเช่นนี้ หนิงเมิ่งเหยารู้สึกสับสนยิ่งกว่าเก่า หากนางยังมีชีวิตอยู่แล้วจะอยู่ที่ใดกัน คำพูดของท่านทำให้ข้ารู้สึกสับสน หนิงเมิ่งเหยาปวดหัวขณะมองเซียวชวี่เฟิง เขาส่ายศีรษะอย่างอดไม่ได้ ข้าเองก็ไม่แน่ใจนักเกรงว่าจะมีเพียงเสด็จพ่อและท่านป้าเท่านั้นที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขารู้เรื่องนี้จากความทรงจำและการตรวจสอบบางอย่าง แต่พวกเขาก็ไม่รู้เลยว่ามีเรื่องอื่นๆเกิดขึ้นอีกหรือไม่ หนิงเมิ่งเหยามองผู้เป็นฮ่องเต้ วันนี้ท่านมีจุดประสงค์ใดจึงมาที่นี่ หนานกงเยี่ยนนั้นน่ากลัวยิ่งกว่าที่เขาเล่าลือกันนัก เมื่อ10 ปีก่อนนั้นเขามีชื่อเสียงโด่งดังอย่างมาก เซียวชวี่เฟิงดูกังวลอย่างมาก หนิงเมิ่งเหยารู้สึกได้ทันทีว่าเซียวชวี่เฟิงเป็นฮ่องเต้ที่ดีมาก อย่ากังวลเลย เขาไม่ทำอะไรหรอก ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาหนานกงเยี่ยนแทบจะหายตัวออกจากศูนย์กลางแห่งอำนาจ เขาเฝ้าตามหาเซียวเฉิงยาอยู่ตลอด ข้าหวังให้เป็นเช่นนั้น เซียวชวี่เฟิงถอนหายใจและเอ่ยอย่างหมดหนทาง ชวี่เฟิงสิ่งที่เจ้าต้องคิดตอนนี้คือหลังจากนี้จะมีผู้คนจากเมืองหลิงตามมาอีก ส่วนหนานกงเยี่ยนนั้นเขาจะไม่ทำอะไรเมืองเซียวหรอก เฉียวเทียนช่างไม่รู้ว่าทำไมเซียวชวี่เฟิงจึงยังจดจ่อกับหนานกงเยี่ยนเช่นนี้ บทที่ 322 หนานกงเยี่ยนมาถึงแล้ว เซียวชวี่เฟิงรู้ว่าเฉียวเทียนช่างพูดถูก แต่ทว่าข้ายังไม่สนใจคนพวกนั้นหรอก ตอนนี้ข้าให้ความสำคัญกับการมาที่นี่ของหนานกงเยี่ยนมากกว่าอยู่ดี ตราบใดที่หนานกงเยี่ยนไม่ช่วยคนเหล่านั้น เขาก็มั่นใจว่าจะถลกผิวหนังของพวกนั้นออกมาเป็นสองชั้นได้ แต่หากหนานกงเยี่ยนเข้าร่วมด้วย สิ่งต่างๆก็จะไม่ง่ายดายนัก ปล่อยให้มันเป็นไปตามที่มันจะเป็นเถิด อย่ากังวลเลย เฉียวเทียนช่างเข้าใจความกังวลของเซียวชวี่เฟิง เมื่อหลิงฮ่องเต้พยายามให้หนานกงเยี่ยนมาที่นี่ให้ได้ ก็พิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถของหนานกงเยี่ยนแล้ว หนิงเมิ่งเหยารู้สึกว่าความกระวนกระวายใจของเซียวชวี่เฟิงนั้นช่างเปล่าประโยชน์ นางมองเขาก่อนเอ่ยขึ้น จากความคิดเห็นของท่านแล้วหนานกงเยี่ยนเป็นคนเช่นไรหรือ บ้าบิ่น และเขาก็ไม่เคยเห็นใครอยู่ในสายตาเลยแม้แต่น้อย ถ้าเช่นนั้นแล้วท่านยังกังวลเรื่องอะไรอีกหรือ หนิงเมิ่งเหยามองพวกเขา คนที่มองไม่เห็นความสำคัญของผู้ใด จะยอมให้ความช่วยเหลือเพียงเพราะหลิงฮ่องเต้ขอร้องหรือเช่นไร มันเป็นไปไม่ได้เลย เจ้าหมายความว่าอย่างไร หลิงฮ่องเต้คงจะหลอกล่อหนานกงเยี่ยนว่าข้าอาจจะเป็นลูกสาวของเขา หนานกงเยี่ยนเองก็ใช้เวลาตามหามาหลายสิบปี ข้าคิดว่าเขาคงตรวจสอบเรื่องบางอย่างได้บ้าง นางรู้สึกว่าบุคคลลึกลับที่อวีเฟิงและคนอื่นๆเคยพูดถึงอาจจะเป็นหนานกงเยี่ยน หากเป็นเขาจริงๆดังนั้นการที่เขาตกลงเห็นด้วยกับหลิงฮ่องเต้ในครั้งนี้ก็เพื่อหาโอกาสเข้าเมืองมาอย่างเปิดเผยส่วนคำสั่งจากหลิงฮ่องเต้นั้นเกี่ยวอะไรกับเขาด้วยเล่า เหยาเหยาพูดถูกเหตุผลที่หนานกงเยี่ยนตอบตกลงนั้นเพียงเพื่อจะได้เข้ามาในเมืองเซียวอย่างเปิดเผยเท่านั้น เมื่อเซียวชวี่เฟิงได้ยินคำพูดอันมีเหตุมีผลจากพวกเขาดวงตาคู่นั้นก็เปล่งประกายวับวาว ถ้าเป็นตามที่เจ้าพูดก็หมายความว่าหนานกงเยี่ยนไม่สนใจเรื่องตำแหน่งทูตแห่งเมืองหลิงซีนะเซียวฉีเทียนที่อยู่ข้างๆมองพวกเขาอย่างอ่อนแรงพลางพูดความคิดของตนออกมาอย่างระมัดระวัง เฉียวเทียนช่างผงกศีรษะถูกต้องใครจะรู้เขาอาจจะชอบใจกับวิธีที่เราจัดการเมืองหลิงด้วยซ้ำไป ดวงตาของหนิงเมิ่งเหยาทอเป็นประกายขณะนึกถึงข้อมูลที่ตนสืบมาได้ในช่วงเวลานั้นดูเหมือนว่าหลิงฮ่องเต้จะเป็นสาเหตุที่ทำให้องค์หญิงเฉิงหยาและหนานกงเยี่ยนต้องแยกทางกันหากหนานกงเยี่ยนช่วยเหลือเขานั่นคงจะเป็นเรื่องแปลกจริงๆในปีนั้นหลิงฮ่องเต้อาจจะใช้กลยุทธ์บางอย่างทำให้หนานกงเยี่ยนไม่อาจอยู่ร่วมกันกับองค์หญิงเฉิงหยาได้หนิงเมิ่งเหยามองพวกเขาและรู้สึกได้ว่าเหตุการณ์ในปีนั้นช่างซับซ้อนเหลือเกินอาจมีเพียงหนานกงเยี่ยนและคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เท่านั้นที่รู้ พวกเราไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เท่าไรนักเซียวชวี่เฟิงไม่มีความทรงจำใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถ้าเช่นนั้นท่านพี่ก็ไม่จำเป็นต้องกังวลอะไรตอนนี้เราเพียงสนใจบรรดาทูตเหล่านั้นก็พอเซียวฉีเทียนไม่คิดว่าหลิงฮ่องเต้จะปล่อยให้พวกเขาทำตามความต้องการได้ เซียวชวี่เฟิงผงกศีรษะข้ารู้พวกเขาทั้งสี่คนยังคงอยู่ห้องนั้นอีกเป็นเวลานานจนถึงยามค่ำเซียวชวี่เฟิงและคนอื่นๆจึงจากไปโดยเรื่องที่พูดคุยกันนั้นมีเพียงพวกเขาสี่คนเท่านั้นที่รู้ หลังจากวันนั้นเซียวชวี่เฟิงและเซียวฉีเทียนก็ยุ่งอย่างมาก3 วันต่อมาเฉียวเทียนช่างและคนอื่นๆก็ได้รับข่าวว่าหนานกงเยี่ยนมาถึงเมืองหลวงแล้ว หลังจากรู้ข่าวหนิงเมิ่งเหยาที่กำลังช่วยดูแลเรื่องเสื้อผ้าให้กับชายหนุ่มอยู่นั้นก็หยุดชะงักก่อนจะขมวดคิ้ว อย่ากังวลไปเลยเฉียวเทียนช่างสังเกตเห็นความผิดปกติของนางจึงเอ่ยขึ้นอย่างอ่อนโยนเพื่อปลอบใจ หญิงสาวฝืนยิ้มและผงกศีรษะหลังจากหนานกงเยี่ยนมาถึงเมืองหลวงเขาก็มุ่งหน้าไปยังวังหลวงทันทีแม้ว่าจริงๆแล้วเขาอยากจะตรงไปยังจวนแม่ทัพใหญ่มากกว่าก็ตาม ถวายบังคมพะยะค่ะเซียวฮ่องเต้ผู้สำเร็จราชการไม่ต้องมากพิธีเซียวชวี่เฟิงยิ้มอย่างแผ่วเบามุมปากของเขายกขึ้นราวกับกำลังคิดบางอย่างอยู่ กระหม่อมมาที่นี่เพื่อแจ้งให้ฝ่าบาททรงทราบถึงจุดประสงค์แท้จริงที่กระหม่อมมายังเมืองเซียวแห่งนี้พะยะค่ะหนานกงเยี่ยนเห็นว่าผู้เป็นฮ่องเต้กำลังคิดอะไรบางอย่างจึงพูดเข้าประเด็นทันที เซียวชวี่เฟิงเลิกคิ้วขึ้นข้าต้องการฟังรายละเอียดยิ่งนัก กระหม่อมไม่ปิดบังเซียวฮ่องเต้จุดประสงค์ที่กระหม่อมมาเมืองเซียวก็เพราะภรรยาของแม่ทัพใหญ่พะยะค่ะหนานกงเยี่ยนพูดอย่างตรงไปตรงมาและไม่คิดจะปิดบังอะไร เซียวชวี่เฟิงตกตะลึงไปชั่วขณะเขาไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะพูดจาโผงผางเช่นนี้ อ้อเข้าใจแล้วแล้วเหล่าทูตแห่งเมืองหลิง เหล่าทูตจากเมืองหลิงไม่เกี่ยวอะไรกับกระหม่อมพะยะค่ะ